แม่ครับ สวัสดีครับ ผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ
ผมชื่อแบงค์ ผมอยู่บ้านกับแม่สองคน ผมทำแบบนี้ทุกวัน ก่อนที่เราจะห่างกัน ผมทำในสิ่งที่เขาเคยทำ เคยสั่งสอน เคยบอกกล่าว
แม่ครับ กินข้าวก่อนนะครับ ครับแม่ ค่อยแข็งแรงนะครับ กินเยอะๆ ค่อยแข็งแรง กับข้าวอร่อยนะครับวันนี้ นะครับ แม่ครับ ผมมีของขวัญมาให้ครับ ครับ ผมขอให้แม่มีความสุขนะครับ
จนมาถึงวันนี้ ผมยังจำวันที่เขาจากผมไปได้ ทำเถอะครับ เพื่อคนที่คุณรัก
อันพระคุณแม่นับขนา เกินกว่า อยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ยามแม่อุ้มท้องแสนทรมานเมื่อลูกเกิดมา แม่นั้นยินดี ยามหนาวลูกนอนแม่ซ่อนอกไว้ ยามร้อนผิวกายแม่ใช้พัดวี ยามหิวกระไดแม่ให้ห่วงหา ป้อนน้ำข้าวปลาลูกแสนเปรมปรี พระคุณแม่นั้น อนันต์เหลือที่ผู้ใดจะมี เสมอเหมือนได้ แม่ทนอ่อนล้า เลี้ยงมาจนใหญ่ แม่ยอมเหนื่อยกายหาเงินส่งเสียให้เรียน จงอย่าลืมคิดทดแทนคุณท่าน ก่อนบั้นปลาย แม่เปรียบดังเหมือนร่มใส ใบแก่ แผ่เนื้อเสีย